สวัสดีคนดูก่อนดีกว่าสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ พบกับรายการ Startup Guru นะครับผมในรูปแบบไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งเหมือนพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้
สตาร์ทอัพกูรูค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดใหม่
ไม่ไม่เปิด
นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์แชมป์ชุมแพนะครับผม
ค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครบวงจรนะ
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งอะไหล่ทีมงานช่างนะผมแล้วก็สินค้าทุกอย่างนะครับมีที่นี่นะครับ
ค่ะ ลืมไหมคะ ชื่อกูรู เดี๋ยวพี่แป๋วถามหา
ก็วันนี้เราก็มีข่าวอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ทริคนะครับผมเป็นเป็นเป็น
อ่า
ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็นำเสนอโดยผมกูรูชาวนะครับผมแล้วก็
การค่ะ ของรถ ค่ะกูรูบุ๋มบิ๋มค่ะ
อือฮึ
ค่ะ กูรูบุ๋มบิ๋มรู้บ้างไม่รู้บ้างค่ะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย
อ่า นะครับ อ่า นะครับ
อ่ะ แชมป์วันนี้นะคะ รถโฟล์คลิฟต์ของเรา
อือฮึ
จะแจกใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ขอแค่คุณกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใส่แฮชแท็กนะคะแฮชแท็กว่าแชมป์ชุมแพนะคะ
อือฮึ
พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ ถ้ามีคน
อืม
พิมพ์เข้ามาแค่สองคนเราก็แจกสองคนนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นเราก็ขออนุญาตสุ่มนะคะ วันนี้ง่ายๆมากเหมือนอยากจะแจกมาก อยากจะแจกเสื้อมากเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะของรางวัลของเราจะเป็นเสื้อนะคะ ให้สองตัวนะคะ ให้สองตัว
อือฮึ <coughs> มาอันนี้เรามาเข้าหัวข้อกันดีกว่านะครับก็เข้าหัวข้อคือหนึ่งนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเพจของโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝั่งโฟล์คลิฟต์เนี่ยมันก็เป็นเครื่องจักรหนักเนาะนะครับเครื่องจักรหนักก็อ่ามันอาจจะเวลาใช้งานเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าความผิดพลาดจากการใช้งานได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าถ้าเกิดอุบัติเหตุไปแล้วความสูญเสียไปแล้วคือมันเอาเรากลับมาคืนไม่ได้นะครับวัน่นี้ดึงเข้าดราม่าซะงั้นนะฮะ
ใช เออ <laughs> มันต้องมี
ดึงเข้าดราม่าเหมือนเหมือนชีวิตเหมือนชีวิตเริ่มจะเศร้านะครับผมแต่ก็
อ่ามันต้องมีค่ะ
มีมี เอฟ ซี ติดตามเยอะตอนนี้ช่วงนี้ผมมี
อ่า
เอฟ ซี ติดตามเยอะนะ
อ๋อเหรอคะพี่
ติดตามชีวิตผมเยอะตอนนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ ก็นะครับผมก็ก็คือว่าคือ มีการหนึ่งนะมันจะมีหลายปัจจัย
ค่ะ
ผิดพลาดจากตัวสินค้านะครับอ่าจากการทำงานไม่ระมัดระวังนะครับความความประมาทนี่สำคัญนะครับความประมาทสำคัญนะครับผม
ค่ะ แล้วก็การทำงานของเรา ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าจึงต้องหมั่นอ่าคือก่อนจะใช้งานทุกครั้งอ่ะ
ค่ะ
เราต้องตรวจเช็คความพร้อมของเครื่องจักรความพร้อมของอ่าคนขับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
ถ้า คนขับเมาค้างทำไงคะเนี่ย
ก็มีบ้างนะครับผมก็มีบ้างนะฮะ
<laughs>
ก็เราต้องตรวจสอบนะคือความความความพร้อมของการ
ค่ะ ของการใช้รถนะคะ เสียงอย่าง <laughs> เสียงประตู ขออภัยนะคะ จะมีเสียงแสบสอดแทรก
สด
โหยโหยหวน
สดจริงๆรายการเราสดจริงๆนะไม่มีตัดเสียงอะไรออกเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับผมมาเริ่มกันทีแรกก่อนเลยนะครับผม
ค่ะ
เพื่อนะครับผมตรวจเช็คนะครับเขาเรียกอะไรอะความผิดปกติของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่เปิดเครื่องยนต์ดูเราจะไม่รู้เลยว่าเครื่องยนต์มีอาการผิดปกติอะไรไหมนะครับอันดับหนึ่งเลยถ้าเราอยากจะทราบว่าเครื่องยนต์ผิดปกติอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราควรมาเปิดดู
เปิด
อ่า
ฝากระโปรง
เปิดฝากระโปรงดูนะครับ
ค่ะ
อือหืออ่าเดี๋ยวมุ้งหมิงเอากล้องมา
เอาเอาโอเค เดี๋ยวหนูถือกล้องให้
นะครับ <coughs> ถือดีนะถือดีนะ
อืมอืมอืม
ไม่มีแล้วอันสุดท้ายแล้วนะครับถ้าพัง
สวัสดี
เครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์นะอ่าความสะอาดของเครื่องยนต์น่ะสำคัญนะครับ
ค่ะ
เราดูแลทำความสะอาดเครื่องยนต์เนี่ยเพื่ออะไรนะครับ
อืม
ถ้าอย่างมันมีฝุ่นเกาะเยอะๆอะไรเยอะเราจะไม่เห็นเลยว่าชิ้นส่วนตรงไหนมีการสึกหรอนะครับเราควรทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับผมสักเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อเวลาเรามาส่องดูเนี่ยเรามาตรวจเช็คดูเนี่ยนะครับอ่าเราจะได้เห็นเลยว่าตรงไหนมีน้ำมันรั่วตรงไหนมีน้ำมันซึมนะครับ
ค่ะ
ก็ตรวจเช็คความพร้อมของเครื่องยนต์นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความ
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะขัดข้องตอนใช้งาน
ขัดข้องตอนใช้งาน
อ่านะฮะ
แล้วก็เหมือนเพิ่มความพร้อมในการใช้งานด้วยนะคะ
อืม อือฮึ
อ่าต่อเลยค่ะ
นะฮะ อ่ะนี่มีลูกมี อะไรเนี่ยสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีเป็น เอฟ ซี พี่เชา
ใครวะ
ใบเฟิร์น
อ๋อ เออ กลับไปมึงเลี้ยงเบียร์กูด้วยนะนะ
<laughs>
อ่ากลับไปก็ถ้าเป็น เอฟ ซี จริงก็กลับไปก็มีอะไรก็ซื้อให้กินบ้างนะครับ อ่านะครับผมต่อไปนะฮะนะครับผมนี่สำคัญเลยนะที่ผมบอกไว้เครื่องยนต์
ค่ะ
เครื่องยนต์นี่คือหัวใจหลักของของของรถเลยนะ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีเครื่องยนต์นี่รถไม่สามารถทำงานได้นะครับ อ่าดูแลเครื่องยนต์นะดูเครื่องยนต์ดูน้ำมัน
อ่า
น้ำมันดีเซลที่เราจะใช้งานนะครับ อืมต้องพร้อมนะครับผม
ค่ะ
นะแล้วที่ผมแจ้งไปทีแรกคือเรื่องความสะอาดของเครื่องยนต์ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรวจเช็คใช่
มันทำความสะอาดนะคะ
<coughs> ล้างนะครับผมเป่าให้แห้ง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับใช้ลมเป่านะครับ ใช้ลมเป่าให้แห้งนะครับเราจะได้เห็นในส่วนของว่าตรงไหนมันมีการสึกหรอบ้างอะไรบ้างเนาะจะได้ตรวจเช็คได้ถูกจุดนะครับ
ค่ะ อ่า ดูแลให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ
อ่านะครับผม แล้วก็นะครับ <coughs> ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ระบบเบรก
อ่าอันนี้อันนี้สำคัญเหมือนกัน
นะครับ สำคัญมากนะครับผมระบบเบรกนะครับระบบเบรกนี่คือเป็น เบรกก็ความสำคัญของมันคือห้ามล้ออยู่แล้วเนาะให้รถหยุดนะครับอ้าว
<laughs> พี่ฝากระโปรง
นะฮะ นะครับ
น้องเฟิร์นบอกว่าได้เลยเดี๋ยวกลับมาจัดกล่องสุ่มให้
จัดกล่องสุ่มนะ
<laughs>
ไม่รู้ว่ากินอะไรก็กล่องไม่รู้ว่าสั่งอะไรไม่ออกก็กล่องสุ่มนะครับ อ่า นึกว่าจะปิดไม่ได้ซะแล้วนะฮะ ระบบเบรกนะครับระบบเบรกนี่สำคัญมากนะครับ
อ่า
ถ้าเบรกไม่อยู่นี่เหยียบคนตายเลยนะของเสียหายด้ว้ยนะครับ
โอ ใช่แล้วค่ะ
อ่าก่อนสตาร์ทเครื่องทุกครั้ง <coughs> นะฮะ ก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องทำการติดเครื่องใช้งานรถนะครับผมเราควรตรวจสอบพวกระบบเบรกด้วยนะครับว่าเบรกเรายังใช้งานปกติไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีความตึงของเบรกนะครับ ความตึงของขาเบรกเนี่ย มันปกติไหมหรือถ้ามันผิดปกติเราควรแก้ไขก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอารถไปใช้งานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหน้ากากเลยไหมเนี่ย
ค่ะ ถอถอดก็ได้พี่ <laughs>
เนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะจำหน้าไม่ได้นะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จำหน้าไม่ได้
นะครับนี่นะฮะ เบรกนะต้องตึงพอดีนะครับ
อ่ะค่ะ
ดูดูที่เท้าผมนะต้องตึงพอดีนะฮะ อย่าไปหักอย่างนั้นสิเดี๋ยวกล้องเออก็พังหมดสินะฮะ
ให้มันให้มันเข้าล็อกไง
อ่าปรับเอาสิปรับข้างหลังเอาเออ เนี่ยนะฮะเบรกนะครับต้องตึงพอดีนะครับผม
ค่ะ
นะแล้วก็เบรกมือ ทดสอบเบรกมือด้วยนะว่าใช้งานได้ไหมนะครับนี่ส่วนสำคัญเลยนะครับผม
อ่ะเบรกมือค่ะ
นะเพราะว่าเครื่องจักรตัวเนี้ยที่เป็นโฟล์คลิฟต์เนี่ยนะครับ น้ำหนักตัวมันเยอะนะครับน้ำหนักตัวเยอะแล้วเวลา รถอ่ะมีการเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ระยะเบรกนี่สำคัญนะครับผมมันจะมีแรงเฉื่อยนะครับถ้าเบรกเราไม่ดีเนี่ยเราอาจจะไปชนสินค้าเสียหายได้หรือว่าไปชนคนได้รับอันตรายได้นะครับ อือฮึ
อ่า
เนี่ย
คนดูห้าร้อยล้านแล้วพี่เชา
ห้าร้อยล้านโอ้โห
อ่า
ช่วยกันปั๊มหน่อยเนาะช่วยกันปั๊มปั๊มไลค์หน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะเคยเห็นรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ไหมคะ
ฮะ เออ
อ่า ถ้าเคยเห็นนะคะ กดหนึ่งให้หน่อยค่ะ
เคยเห็นเคยเห็นนี่คือเคยเห็นนี่นะ
ถ้าไม่เคยเห็นกดสองค่ะ อ่า
อืม
เคยเห็นรถโฟล์คลิฟท์แชมป์กันไหมเอ่ย เคยเห็นโบค่ะ เคยเห็นโบ
<laughs> นะฮะ อ่ะ นะครับ
อ่ามีคำถามจากท่านผู้ชมไหมคะ ท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาได้นะคะ
อือหือ เราอยากถามนะเราเราอยากให้ทุกคนเข้ามาถามนะครับ
ใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในไลฟ์สดของเรานะคะ
อ่า <coughs> นะครับ อ่าอันนี้ระบบเบรกไปละ
อ่า
ระบบเบรกไปละนะครับ
เบรกผ่านไป
นั่นระบบเบรกแล้วคันเร่งก็มานะอันนี้อันนี้ผมผมอ่านตามบทเลยนะปกติผมไม่ผมไม่ค่อยอ่านบทเท่าไหร่นะครับ
อ่า เออ <laughs>
อันนี้ก็คือผมอ่านตามบทเลยนะฮะเดี๋ยว
อ่าเอาตามบทเลยใช่ไหมพี่
ครับเดี๋ยวจะไม่ถูกใจเนาะ
อ่า
เอาให้ถูกใจนะครับอ่าคันเร่งนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะ
ต่อ ค่ะ
ผิดอ่าตรวจเช็คดูเราลองเหยียบดูนะว่ามันผิดปกติไหมก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ
อ่าคันเร่งอยู่ที่เท้าเรา อ่านี่นะคะ
อ่านี่นะฮะคันเร่งเท้านะครับ
ค่ะ
โฟล์คเล็บเอ้ยโฟล์คเล็บ
พวกลิฟต์
โฟล์คลิฟท์แชมป์ไม่ได้มีคันเร่งเท้าอย่างเดียวนะครับคันเร่งมือก็มีนะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ
นี่เขาเรียกคันเร่งมือนะฮะ
ใช่เหรอ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ขับไม่ได้แล้วมั้งพี่เชา
ใช่นะครับ คันเร่งมือ อ่าคันเร่งมือนะครับ
อันนั้นขับไม่ได้แล้ว
อยู่ที่เดียวกัน
อ่า
นะฮะ
ต้องใช้เท้าค่ะ
อันนี้ขำๆนะครับขำๆเอาแบบบรรยากาศช่วงบ่ายๆก็ไม่อยากให้เครียดเกินไปนะฮะ
อ่าค่ะ
นะครับ อือฮึอ่าว่าคันเร่งเนี่ยนะครับผมมันอยู่ใน
ไปทางนู้นดีกว่า
ระดับปกติไหมคันเร่งมันค้างไหมอืม
ทางนี้แสงสวยทางนี้แสงสวย
ว่าคันเร่งคันเร่งอ่ะมันอาการคันเร่งค้างไหมเพราะว่าถ้าคันเร่งค้างเราสตาร์ทเครื่องเลยนะใส่เกียร์นี่วะโอ้โห
ค่ะ โอ้ไปเลย
นู่นถึงไหนถึงกันนะครับถึงไหนถึงกันถึงขั้นวิ่งวิ่งขับตามกันก็มีนะฮะ
อ่า แล้ว แล้วก็คนเราเนาะเวลาที่ตกใจนี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะตะเลิด
เขาเรียกเขาเรียกคุมสติไม่อยู่
อ่าตะเลิดยิ่งเหยียบ
อ่าเขาเรียกคุมสติไม่อยู่
<laughs> อ่าฉะนั้นนะคะ
ตกใจเหยียบใหญ่เลยนะครับ
เราต้องมีสติ
แต่จริงๆเลยนะแต่จริงๆเลยอ่ะ <coughs> ตามโรงงานนะครับผมก็จะมีหลักสูตรการอบรมการขับขับโฟล์คลิฟท์
ค่ะ
อ่าคนที่ขับโฟล์คลิฟท์ในโรงงานได้เนี่ยต้องมีใบอนุญาตนะครับมีใบอนุญาตในการขับก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกใบ
อ่า
cer ป่ะพี่
ไม่รู้
เขาเรียกใบ cer ป่ะ
ไม่รู้ผมขอไม่ตอบนะฮะผมขอไม่ตอบคำถามนี้นะฮะเดี๋ยวผมตอบไปมั่วเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าผมมั่วอีกนะฮะ
<laughs>
ปกติก็ไม่ค่อยมีสาระอยู่แล้วนะครับ
เอาอันนี้สาระสักนิด <laughs> ค่ะ
อ่า อ่าต่อไปคันโยก
อ้าวทีนี้เป็นคันโยก
คันโยกเออผมก็งงนะเขาพิมพ์มาให้ผมว่าคันโยก
อ่า
อันไหนล่ะ นี่ก็โยกได้อันนี้ก็โยกได้นะฮะโยกได้หมดเลยนะครับ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อ่าอันนี้เขาเรียกคันควบคุมนะครับ
<laughs> อันนี้ <laughs>
คันควบคุมนะครับคันควบคุมถ้าเป็นของแชมป์นะครับขนาดสามตันเนี่ยจะมีคันควบคุมอยู่สามจุดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมียกขึ้นยกลงนะครับอ่ายกขึ้นอันนี้ยกลงนะอ่ายกลงนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีเอ็นเสาไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวซ้ายชิปซ้ายขวาเดี๋ยวติดเครื่องกันดูสักหน่อยก่อนเดี๋ยวลูกค้าก็จะมองไม่รู้เอ๊ะ
อ่า
คันโยกตัวนี้มันมันใช้งานยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ติดเครื่องสักหน่อย ก่อนติดเครื่องนะครับหนึ่ง ต้องดูระบบอ่าต้องดูเกียร์ด้วยนะว่าเกียร์ว่างไหมนะครับถ้าเกียร์ว่างเราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผมแต่ว่าของแชมป์เนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นระบบ
อ่า
safety อยู่แล้วว่าถ้า
เกียร์ไม่ว่าง
คาเกียร์อยู่จะสตาร์ทไม่ติดนะครับจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ค่ะ จะสตาร์ทไม่ติด
อ่านะครับผม อ่าอันนี้นะครับ คันคันโยกคันควบคุมของเราจะมีสามตัวนะถ้าในรุ่นสามตันนะครับก็จะมียกขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นคันยกขึ้นนะฮะ
อ่า
อืม อ่า เราก็ตรวจเช็คดูก่อนใช้งานนะครับว่ามันยกขึ้นยกลงเนี่ยปกติไหมนะครับ
ค่ะ
อ่ายกขึ้นยกลงได้ปกติไหมนะครับก่อนจะไปใช้งานเพราะว่าตัวเนี้ย รถโฟล์คลิฟต์อ่ะเราไปตักยกของเนี่ยมันเป็นของที่มีน้ำหนักมากนะครับผมถ้าคันควบคุมคือมีปัญหาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ของเราเสียหายได้นะครับอย่างคนที่เขาไปยกพวก สินค้าพวกน้ำอัดลมที่เป็นขวดแก้วนะครับถ้าร่วงขึ้นมานี่คือพาเลทนั้นคือเสียหายเลยนะครับเราต้องตรวจเช็คก่อนนะว่าคันควบคุม
ค่ะ
control เราเนี่ยปกติไหมนะครับ นะฮะ
อ่าเช็คคันโยกนะคะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ระบบ side shift นะครับผมลองดูว่ามันทำงานปกติไหมนะครับ นี่ของแชมป์นี่นะครับผมถ้าเป็นตัวสามตันนะครับจะมีระบบ side shift ติดตั้งไปให้พร้อมเลยแล้วก็ราคานะครับราคาที่เราแจ้งไปในไม่ว่าจะเป็นในเพจในเว็บไซต์นะครับผมเป็นราคาที่รวม
อ่า ค่ะ
แวต แล้วนะครับรวม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แวตแล้วออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าได้เลยนะครับ
ได้เลยนะคะ
มีใครมีคำถามไหมครับผมอยากตอบจังเลยนะฮะขอบคุณ
มีใครมีคำถามไหมคะ
เจ็ดพัน ล้านคนดูนะครับ
เออเมื่อกี้สิบกว่าคนพันล้านคน
อ่า ที่ที่ทนดูอยู่นะฮะ
<laughs>
อันนี้ผมหยอกหยอกนะอันนี้ผมหยอกหยอกนะไม่อยากให้เครียดกันนะช่วงบ่ายๆนะทุกวันนี้ปัญหาในประเทศไทยก็เครียดกันพอแล้วนะครับอ่าทั้งปัญหาด้านนอกด้านในนะ
อ่า <laughs> เออ ค่ะ
นะครับอยากจะให้ทุกคนผ่อนคลายช่วงบ่ายๆ
ค่ะ
ไม่มีอะไรดูก็เปิดไว้นะเปิดไว้แล้วก็หลับหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
นครสวรรค์ฝนตกว่างั้น
ใครบอกนะ
ใบเฟิร์น
นะที่นี่ประเทศชุมแพก็ครึ้มทั้งวันนะครับครึ้มทั้งวันแต่ยังไม่ตกนะครับ
<laughs> ครึ้มตั้งแต่เช้า เมื่อเช้าตกแล้ว
ตั้งแต่เช้านะตกแล้ว นะครับรถ เปียกหมดเลยนะฮะเช็ดกันมันเลยนะครับเช็ดกันมันมันเลยนะฮะ
ค่ะ
<coughs> ทำไมของผมมันไม่ขึ้นวะ
ไม่ขึ้นเหรอพี่ อันนี้ขึ้นอยู่
นี่ใน Facebook อ่า
อ่ะท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะสอบถามได้นะคะ
ดูแล้วดูแล้วน้องใบเฟิร์นจะเหงาวะนะดูแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่ เฟิร์นเหงาว่ะ
อืมเหมือนจะเหงานะครับเหมือนจะเหงา
<laughs> คิดถึงพี่ชาวมากกว่า
อืมฮึนะครับ มา คันโยกไปแล้วนะครับคันโยกไปแล้วนะวันนี้ผมพูดเยอะนิดนึงนะครับพอดีเมื่อตอนเที่ยงกินข้าวน้อย
อ่ะ ค่ะ
กินข้าวน้อยนะฮะกินข้าวน้อย
<laughs> แล้วตอนบ่ายมาอะไรอีก
อ่ากินข้าวน้อยนะครับพอดีลูกค้าเข้าหน้าร้านพอดีก็ต้องเราเป็นเซลล์เนาะเราก็ต้องละ ทุกกิจกรรมเลยมาต้อนรับลูกค้าก่อนนะครับทุกกิจกรรมจริงๆนะฮะ นะครับผมต่อไปนะครับระบบอ่า ถึงไหนแล้ววะเนี่ย
คันโยกผ่านไปแล้ว แต่แต่
สัญญาณแต่ นะผมพีคผมบอกเลยพีคมากนะพีคมากไอ้หัวข้อเนี้ย
เออ หนูนี่แหละ
สัญสัญญาณแตรนะมีประโยชน์ยังไงมีนะครับนะครับผมสัญญาณแตรนะครับผม
อ่ะ
สัญญาณแตรสัญญาณในส่วนของอ่าเสียงต่างๆนะครับผมมีผลต่อการใช้รถนะนะครับผมทำให้คนที่อยู่รอบข้างนะครับได้รู้ว่ารถกำลังมานะครับผมอ่าคือเป็นการแจ้งเตือนอะไรวะ
ค่ะ ค่ะ
นกพิราบไง นะครับผมอย่างเช่นของแชมป์เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ถ้าอย่างเป็นการถอยหลังเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนเลย
ค่ะ
ว่ารถกำลังถอยหลังอยู่นะนะครับผมให้ผู้คนขับเนี่ยนะครับ
เสียง เสียงเหมือนไซเรนเลยเนาะ
อ่าให้คนขับอ่าให้คนขับเนี่ยระมัดระวังในการใช้รถเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าถอยหลังเนี่ยคือ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกอะไรอะมุมมองของของคนนะคนขับเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเอี้ยวตัวไปเงี้ย
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็สัญญาณแตรนี่ก็สำคัญนะครับผมเป็นการอ่าอย่างสมมติว่ามี มีสิ่งกีดขวางนะครับผมมีรถกีดขวางอยู่หรือว่ามีคนเดินไปเดินมาเนี่ยสัญญาณแตรเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ บางทีก็เอ่อของอยู่ข้างหน้ามัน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 ใหญ่มันเยอะไปอย่างเงี้ย
อ่า ครับ นะครับอ่า
มองไม่เห็นคนอย่างนี้นะคะ
มองไม่เห็นคนนะเราก็จะบีบแตรทักทายนะ
เอาเอาเอาสักหน่อย
นี่หนึ่งสองสามนี่คือสวัสดีครับนะคะเหมือนเวลารถรถรถพ่วงเขาตูขี่สวนกันอ่ะเขาจะมีรหัสการบีบ
อ่า เหรอ
อืมแต่ผมก็คอยจะแปลแปลผิดเรื่อย นะฮะเขาอาจจะบอก ไปไหนกันมาผมอาจจะ
อ่า
แปลไปอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรอะไรของมันวะ
เนาะ เออผมอาจจะแปลไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
ก็เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเขาสัญลักษณ์กับระบบเสียงเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ
เขาจะมีสัญลักษณ์ความลับกัน
อ่า เขาทักกันแต่ผมอาจผมชอบแปลผิดนี่แหละนะครับ
อืม
ผมชอบแปลผิดนะครับ
เราเราแปลแบบตรงข้ามหรือเปล่าพี่
ไม่รู้สินะฮะ นะครับ อ่ะคุยกันมากี่ข้อแล้วเนี่ย
จะจะใกล้ละ
ห้าข้อแล้วห้าข้อแล้ว เราผ่านมาครึ่งทางแล้วเรามีเก้าข้อ
อ๋อ
เรามีเก้าข้อนะครับที่เราจะมา แนะนำลูกค้านะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราขั้นขั้นตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับตอนแรกก็ว่าจะไม่ขายนะฮะ
อืม
ก็ขายสักนิดนึง
ขายสักนิดนึง
นะครับขายสักนิดนึงนะครับผม
ขายคันนี้หน่อย ขายคันนี้หน่อย
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ขายนี่เราอยู่ไม่ได้นะฮะตอนนี้
อ่า ขายคันนี้หน่อย
นะครับเขาเรียกว่าข้างนอกมันโหดมากนะฮะตอนนี้ นะครับเราก็ต้องขายนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับผม
<laughs> อ่า
ซี เอ็กซ์ สามศูนย์สามศูนย์ ขนาดสามตันนะครับผมเสายกสูงสามเมตรนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพันบาท
นะครับผมเป็นราคาที่พร้อมแวตแล้วนะครับพร้อมแวตแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนได้เรามีไฟแนนซ์รองรับอยู่นะครับเรามีไฟแนนซ์รองรับอยู่ซื้อสดก็รับส่วนลดกันไปนะครับถ้าซื้อผ่อนก็มีโปรโมชั่นให้
ค่ะ inbox สอบถามได้เลย ค่ะ
นะครับผ่อนยาวๆเลย สามสิบหกถึงสี่สิบแปด เดือนนะครับ
ค่ะ
เราบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับผมเรามีทีมงานช่างดูแล
ค่ะ ค่ะ
ตลอดอายุการใช้งานตัวนี้รับประกันยังไงครับ
รับประกันหนึ่งสองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงค่ะแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะคะ
อือฮึ
แล้วตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษนะคะ เป็นขนาด สาม ตันเนี่ย จะมีความพิเศษคือสไลด์ชิป
มันพิเศษยังไงอะพิเศษกว่า สองจุดห้า เหรอ
สไลด์ชิป
อ๋อตัว side shift นี่คือเรา side shift อ่าเราสไลด์ทั้งแผงงานะครับเราสไลด์ทั้งแผงงา
ค่ะ คือตัวนี้นะคะ
งาก็ยาวมาตรฐานนะครับผมหนึ่งเมตรยี่สิบสองเซนนะครับ
นี่เลยค่ะ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบเครื่องยนต์แทรกเตอร์นะผมระบบ
ค่ะ
สี่สูบเล็กนะครับขนาดห้าสิบสี่แรงม้าระบบเกียร์ออโต้
ค่ะ
นะฮะ
ขับง่ายคล่อง
ระบบเกียร์ออโต้พวงมาลัยแบบไฮดรอลิกนะครับผม
ค่ะ
เบาแรงมากนะครับ นึกว่ากินโบชัวเข้าไปเลยเนาะนะฮะ
พี่กินโบชัวเข้าไปใช่ไหม
นะครับพวกสายนะครับผมสายไฮดรอลิกนะผมอุปกรณ์ไฮดรอลิกนะมาตรฐานนะครับ
นี่เลยค่ะ
อย่างสายไฮดรอลิกแล้วก็ใช้ของอีตันนะครับ
อ่า
นี่นะครับอีตันนะฮะนี่
อีตัน
นี่อยู่ตรงนี้
มองเห็นตรงนี้
เอาไงอ่าอีตันเนาะนะครับผมอ่าคือมาตรตัวเนี้ยสายมาตรฐานนะครับ
<laughs> อ่า อีตันค่ะ ค่ะ
พวกระบบปั๊มอะไรเราอะไหล่แล้วมีทุกชิ้นนะนะครับอะไหล่มีทุกชิ้น
ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้ ไอทำไมเนี่ย
พี่ไอทำไม
เดี๋ยวเขาก็จับไปตรวจอีกครับนะฮะ
เออ
ก็เดี๋ยวให้น้องบุ๋มบิ๋มฝากช่องทางการติดต่อก่อน
ช่องทาง
ว่าใครใครที่ กำลังมองหาโฟล์คลิฟต์สนใจโฟล์คลิฟต์เนาะนะครับอยากไม่รู้จะไปติดต่อทางไหนนะครับบางคนอยู่ตามต่างจังหวัดเนาะก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปที่ศูนย์ใหญ่นครสวรรค์หรือมาที่ศูนย์ชุมแพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็ให้ทางน้องบุ๋มบิ๋มฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับ
อ่าช่องทางการติดต่อนะคะ อ่าลำดับแรกเลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ
เอาลำดับสองก่อนดีกว่า
อ่ะอันดับสองเหรอ
เออลำดับสองก่อนลำดับแรกไว้ที่หลังได้ไหม
<laughs> เอามันไม่ลำดับเลยเหรอพี่ <laughs> อ่าลำดับสองนะคะก็คือตรงนี้แหละค่ะ
เออ
Facebook แชมป์เนี่ยค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะ อืมตรงนี้แหละค่ะ
Facebook แชมป์นี่แหละค่ะ อ่ารถรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นี่นะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ จะมี
อืม
พนักงานรอตอบคำถามของลูกค้าอยู่นะคะ
พนักงานรอตอบ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะสำนักงานใหญ่
ผมบอก ผมบอกนะว่าถ้าลูกค้าท่านใดติดต่อเข้ามาในเพจเนี่ยจะไม่มีการรอนานเด็ดขาดเพราะว่าพนักงานเรารอตอบอยู่มาให้ลูกค้ารอคำตอบจากเราแน่นอน
อ่า
เราพร้อมที่จะตอบได้รวดเร็วทันใจลูกค้ามากแอดมินประมาณสองร้อยชีวิตนะครับ
เหมือนตอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนนะผมอยาก จะเชิดชูแอดมินนิดนึงนะครับผมว่า
อ่า
พักผ่อนกันบ้างก็ได้ให้โอกาสผมบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะผมตอบไม่ทันเลยนะครับ
<laughs>
อ่ะมาเราถึงไหนกันแล้วเนี่ยนะครับ
ถึงข้อห้าแล้วค่ะ
ผมผมก็พูดไปเรื่อยเนาะพูดจนคนดูหายหมดแล้ว
เออ
<coughs> ไม่มี
เอาลวง
นะฮะ
ลวง
ไม่มีใครใครเอ่อ
ไม่มีใครเล่นกับเราเลย
ไม่มีใครเล่นกับเราเลยเนาะนะครับผม
อ่าแล้วเราก็คุยกันสองคน
ติดแฮชแท็กมานะติดแฮชแท็กคำว่าอะไรนะ
รถฮะ
แชมป์ แชมป์ชุมแพไง
แชมป์ชุมแพค่ะ
ครับง่ายๆเลยขึ้นหัวผู้แชร์แล้วก็
แค่กดไลค์กดแชร์
แล้วก็พิมพ์แฮชแท็กแชมป์ชุมแพมาเราแจกเสื้อนะครับเราแจกเสื้อท่านละหนึ่งรางวัลนะครับ
ได้ไปเลยเสื้อ
ท่านละหนึ่งรางวัล
ค่ะเสื้อนะคะ เสื้อ เสื้อตัวนี้เลยค่ะ
ครับ อ่าหรือท่านใดช่วงบ่ายๆไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลาไม่ว่างมาดูเราก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับ YouTube
ที่เพจ Facebook แชมป์ของเรานะคะ
ในเพจ Facebook แชมป์ก็ได้หรือใน YouTube นะครับ YouTube ก็พิมพ์เข้าไปว่า โฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับให้ลูกค้าดูให้เลือกดูได้เลยนะนะครับผมดูย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับโอ้พูดซะเยอะเลย <coughs> นะครับต่อไปก็ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมเราควรตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับผม
ค่ะ
อ่าดูว่า ไฟอ่ะการบรรจุไฟยังปกติอยู่ไหมนะครับผมเวลาตอนเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยมันสตาร์ทผิดปกติไหมนะครับแล้วก็อย่างแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีอ่าเขาเรียกมีจะมีช่องให้ดูว่าแบตเราอ่ะมีไฟไหมหรือแบตเราไฟอ่อนถ้าแบตไฟอ่อนเราก็ดำเนินการเขาเรียกอะไรนะเอาไปชาร์จนะครับเอาไปชาร์จนะครับผมหรือถ้าเราใช้รถไปแล้วเนี่ยคือแบตเตอรี่นะครับผมเก็บไฟไม่อยู่เนี่ยเราก็ต้องไปตรวจเช็คดูว่าไดชาร์จเราทำงานไหม
ค่ะ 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 ชาร์จค่ะ ค่ะ
สายพานมันหย่อนไหมนะครับเพื่อ เขาเรียกรักษา
ค่ะ
อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมอ่าแบตเตอรี่ก็สำคัญนะ
อีกอันนึงน้ำมันเลย
แบตเตอรี่นี่คือเป็นหัวใจหลักเลยนะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่นี่เราสตาร์ทรถไม่ได้แน่นอนนะครับนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอีกอันนึงก็น้ำมันค่ะ
อุ้ยอุ้ย เอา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 
อีกอันนึงคือน้ำมันเลยไม่มีน้ำมันก็ไปไหนไม่ได้ค่ะ
<coughs> อ่า น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลตอนนี้ก็ราคาก็ทะลุเพดานไปละสามสิบบาทต่อลิตรนะครับ
ค่ะ ยังกะยังกะรถจะวิ่งท้องถนนแล้วเนี่ย
อ่านะครับขึ้นขึ้นไม่หยุดเลยนะฮะขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ ตั้งแต่อย่างในใน โลกโซเชียลเขาแซวกันมาว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่กินของแพงทุกวันเลย
โอ้ยเป็นความฝันสมัยเด็กพี่
นะครับ อ่ากินของแพงทุกวันเลยไม่ได้ไปกินร้านอาหารหรูๆนะก็กินร้านข้าวแกงข้างทางเหมือนเดิมแต่ราคามันขึ้น
อ่ะ
นะฮะแต่ราคามันขึ้น
ทุกวันนี้ข้าวจานละหกสิบเจ็ดสิบอ่ะหนูอึ้งอ่ะ
นะฮะ อ่า <laughs> ต่อไปนะครับพวงมาลัย พวงมาลัย
ค่ะ
พวงมาลัยคือพวงมาลัยที่ใช้ control รถนะไม่ใช่พวงมาลัยที่เรามาไหว้รถนะครับที่ต้องตรวจเช็คคือนี่ระบบพวงมาลัยนะอ่ายังหมุนปกติไหมนะครับยังหมุนได้ปกติไหมนะฮะหมุนซ้ายต้องไปซ้ายนะครับผมหมุนขวาต้องไปขวานะนี่อันนี้ของเราเป็นระบบพวงมาลัย
ค่ะ
แบบไฮดรอลิกนะครับ ก็ เบาแรงนะครับตัวนี้เบาแรงนะ นี่
พวงมาลัย
เพราะถ้าพวงมาลัยมีปัญหานี่ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม สังเกตแขนที่ใช้ยกขึ้นยกลง
อืม
อ่าผมว่าน่าจะเป็นเสามากกว่านะอ่าเสามากกว่านะครับ
เออ พี่ต้องเข้าใจคนทำหัวข้อนะ
อ่า
พี่ต้องเข้าใจหน่อย
เนี่ยพวกตามเสาต่างๆนะครับ นี่นะฮะว่า พวกน็อตนะครับน็อตต่างๆที่ยึดพวกนี้นะครับผมมีการคลายตัวไหมนะครับผมถ้าคลายตัวเราก็ อืมนะฮะขันเหมือนเดิมนะผมขันให้มันแน่นเหมือนเดิมนะเพราะว่าตัวนี้สำคัญถ้าน็อตเกิดมีอาการหลุดเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ตามช่วงน็อตต่างๆแล้วก็จุดอันตรายด้วยนะครับผมที่เราต้องดูเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายของเรา
ข้อสุดท้ายของเราวันนี้นะครับก็ระบบสายไฟ
อืม
นะฮะ ตรงไหนวะเนี่ย
ต้องเปิด <laughs> เปิดกระโปรงอีก
นะฮะ นี่นะครับ นี่ <coughs> ของแชมป์นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์แบบง่ายๆนะครับผม
ค่ะ
อ่าคือระบบไฟก็จะมีแค่ไดชาร์จกับไดสตาร์ทนะครับผมแล้วก็พวกระบบไฟส่องสว่างต่างๆนะครับเราก็ตรวจเช็คนี่อย่างระบบสายไฟนี่ของเราของแชมป์นี่นะครับมาตรฐานนะ นี่นะครับเดินสายไฟมีตัวครอบอะไรมากันหนูนะครับกันหนูมากัดสายไฟนะฮะเดินเรียบร้อยมากนะครับผมงานเนียนพูดเลยว่างานเนียนนะครับผมเป็นงานเนียนมากนะครับ นะฮะ <coughs> อ่า นะครับก็ ก็จะประมาณนี้อย่างพวกสายไฟสายไฮดรอลิกนะครับผมมีการเก็บงานเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เก็บงานเรียบร้อยดูแลรักษาง่ายนะตรงไหนขาดตรงไหนอะไรนี่ เราตรวจสอบเองได้เลยนะครับผมก่อนใช้งานนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
นี่เลยนะคะ
นะฮะ แล้วผมแถมอีกข้อหนึ่งนะครับแถมอีกข้อหนึ่งนะครับผมที่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
คนที่จะมาควบคุมรถนะครับคือหนึ่งต้องพร้อมนะผมพร้อมทั้งเรื่องอ่าร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะนะครับต้องพร้อมนะครับผมคือ
อืม ค่ะ
เราต้องทำงานอย่างมีสมาธิมีสตินะครับมีสติหน่อยนะครับผมเวลาทำงานนะครับ
ค่ะ
ผลงานจะได้ออกมาดีนะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ว่าใครหรือเปล่าไม่ได้ว่าใครนะ
ว่าหนูป่ะ
<laughs> อ่าไม่ได้ว่าอ่าเดี๋ยวให้จะช่วงท้ายรายการแล้วนะครับช่วงท้ายรายการแล้วก็ให้น้องมุมหมิมฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงนะครับผมว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถแชมป์เนี่ยนะครับติดต่อมาได้ทางไหนบ้างนะครับ
ค่ะ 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 เบอร์นี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ
อุ้ย
นี่ บริษัทซับทวีเอนจิเนียริ่งนะคะ รถแชมป์ของเรานะคะ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า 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 นะคะ
อือหือ
แล้วก็ Facebook นะคะ จะเป็นรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะคะ ถ้าเป็น ไลน์ ก็จะเป็น ไลน์ แอดแชมป์นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว F นะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีช่องทางอีกช่องหนึ่งนะคะ YouTube นะคะ สามารถเข้าไป search หาได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เราก็จะไปเย็นๆแล้วก็จะเริ่มลง
พิมพ์
YouTube แล้วนะครับผมไปตัดต่อกันนะฮะว่าตรงไหนไม่ดีก็ตัดออกก็เราไลฟ์กันมาครึ่งชั่วโมงก็น่าจะตัดออกไปประมาณยี่สิบห้านาที
ค่ะ
เหลือแค่ห้านาทีพอนะที่มีสาระนะครับ
อ่ะเอาที่มีสาระ
นะฮะ
แต่เหมือนเราพูดพูดวันนี้ไม่ค่อยมีสาระเลย
นะฮะ ก็อย่างว่าเนาะอันนี้เป็นรายการแบบรายการสดนะครับผมก็อาจจะมีคำพูดใดที่แบบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมเนาะเป็นคำหยาบนะครับก็
ค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เพื่อความบันเทิงเนาะไม่ให้แบบ
ค่ะ
มีสาระมากเกินไปคนก็ไม่ดูอ่ะเหมือนเหมือนตอนเราเรียนอ่ะเหมือนตอนเราเรียนถ้าเรียนเรียนมากเกินไปเราก็ไม่อยากเรียนเนาะ
ใช่ ค่ะ
นะฮะนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ในส่วนของ เรื่องราวนะครับผมคืออะไรวะ เทคนิคอ่าการใช้โฟล์คลิฟต์อย่างปลอดภัย
เก้า ค่ะ เก้าข้อ
เก้าข้อถูกไหม
ค่ะค่ะ เก้าข้อค่ะ
เขียนเองนะเขียนเองนะ
ค่ะ
นะอ่า
<laughs>
ก็ ครบ
ครบแล้ว
ผมแถมให้ด้วย
ค่ะ
ข้อที่สำคัญที่สุดคืออ่าคนที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับนะครับผมความพร้อมของร่างกายนะครับผมความพร้อมของสตินะครับความพร้อมของสตินะครับผมก็คือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะผมมันย้อนเวลาไม่ได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะเท่านี้เนาะนะครับก็
อำ ค่ะอำลาท่านผู้ชม
อำลาอะไรพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมกับกูรูอะไรก็ว่าไปนะครับผมอาจจะสลับ
ค่ะ ค่ะ กูรูมา
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ
ค่ะ
ก็พบกับเราทีมงานของรถแชมป์ก็ทุกวันพุธถึง
ค่ะ
วันเสาร์นะครับสี่สินค้านะครับช่วงเวลาบ่ายสามโมงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวทางเพจก็จะแจ้งให้กับแฟนเพจที่คอยติดตามอยู่นะครับผมก็ถ้าใครมีญาติพี่น้องก็
ค่ะ บ่ายสามโมง ค่ะ
ช่วยแชร์ให้เขามาติดตามรถแชมป์หน่อยหรือท่านใดเปิดเป็นธุรกิจนะครับผมก็มีเพื่อนร่วมธุรกิจก็แนะนำกันมาได้เนาะนะครับผมส่งลิงก์ให้เขาไปนะครับผมให้เขากดเข้ามาดูกดถูกใจกันไว้เราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับผมข้อเสนอใหม่ๆนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆมานำเสนอลูกค้านะครับ
ค่ะ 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 และเทคนิคดีๆ
อือฮึ
มาให้ท่านผู้ชมได้รู้เอ่อรู้นะคะ
ครับ ครับผมก็วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมกูรูชาว
ค่ะ
กับกูรูบุ๋มบิ๋มถือกล้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็
<laughs> ใช้ใช้คนให้คุ้มมากเลยค่ะ
อ่านะครับผมก็เดี๋ยวขอขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าจะมีสาระและความบันเทิงอะไรนะครับผมมาให้ลูกค้าได้ชมกัน
<laughs> ค่ะ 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 กดฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ก็ เราจะเขาเรียกอะไรนะเราจะอุบไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เราจะอุบไว้ก่อนให้ลูกค้าคอยติดตามดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ค่ะ
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ